ชาวประมงที่นี่ใช้เครื่องจักรเพื่อตักอาหารทะเลขึ้นมา และมันเป็นเรื่องที่น่าพอใจอย่างแปลกๆ ที่ได้ดูนี่คือหอยแมลงภู่ที่เรียกอีกอย่างว่าหอยแมลงภู่สีน้ำเงิน เพราะมีกลิ่นทะเลอ่อนๆ ซึ่งมักจะถูกเปรียบเทียบกับหอยชนิดอื่นหอยแมลงภู่ทะเลเสาไม้จำนวนนับไม่ถ้วนเรียงรายอยู่ริมฝั่งนำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่กระบวนการเริ่มต้นด้วยคนงานการยึดเชือกกับเสา มีเล็บดึงดูดตัวอ่อนของหอยแมลงภู่ไม่นานหอยแมลงภู่ก็เกาะติดกับเชือกชาวประมง จึงตัดเชือกเหล่านี้และพันมันไว้รอบเสา เพื่อให้มั่นใจว่าหอยแมลงภู่สามารถเจริญเติบโตได้อย่าง ปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้หอยแมลงภู่ถูกน้ำพัดหายไปคนงานปิดเสาด้วยชั้นตาข่ายเสริมพิเศษกล้ามเนื้อกินเศษอินทรีย์และไดอะตอมเป็นหลักพบอยู่ในน้ำจึงเจริญเติบโตได้เร็วภายในเวลาประมาณ1 ปีพร้อมเก็บเกี่ยวและจำหน่ายแล้วส่วนที่ดีที่สุดวิธีการทำฟาร์มแบบนี้ต้องใช้ความพยายามน้อยมากเนื่องจากหอยแมลงภู่ไม่ต้องการการจัดการมากนักเมื่อพวกมันเติบโตจนมีขนาดที่เหมาะสมเครื่องจักรทำให้การรวบรวมพวกมันรวดเร็วพร้อมให้คุณเพลิดเพลิน